ได้มาอีกแล้วครับ นี่แหละครับปลาเอินครับ ซื้อมาแบ่งกันครับ ตัวนี้ 18 กิโลกว่าๆครับ คนน่ะยังไม่ตายเลย วากวากอยู่ ปลาเอินใหญ่ สดๆเลยครับ ขึ้นมาจากฝั่ง สดๆฮ้อนๆ เกือบฮอด 20 โล 18 โลกว่าๆครับ
ปลาเอินใหญ่ ปลาอีสบ ปลาเอิน 18 โล เกือบฮอด 20 โลแล้ว ขึ้นมาจากน้ำโขงสดๆ นู่นนะครับ โอ้ เจ็ดปกใหญ่เลย กำลังขึ้นแล้ว